แม่กุ้งสุทธิราชโกนหัวบวชหวังปาฏิหาริย์ให้ลูกสาวฟื้น กรณีวิรดาวงศ์เทวัญหรือว่าวิ พิญญวดี น้องสาวของกุ้งสุทธิราช นักร้องลูกทุ่งและพระเอกลิเกชื่อดังที่ได้ป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ตอนนี้อาการยังทรงๆ ไม่รู้สึกตัวกำลังพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งทางครอบครัววงศ์เทวัญ รวมไปถึงเหล่าคนในวงการเพลงลูกทุ่งแล้วก็แฟนคลับต่างก็ส่งกำลังใจให้กับวิรดาวงศ์เทวัญให้ฟื้นตัวจากอาการป่วยโดยเร็ว แล้วล่าสุดทางด้านกุ้งสุทธิราชก็ได้อัพ ไอ จี โพสต์ภาพคุณแม่โกนหัวบวช หวังปาฏิหาริย์ให้ลูกสาวฟื้นจากอาการป่วยโดยเร็ว ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่เท่าความรักของแม่อีกแล้ว ถ้าหนูฟื้นขึ้นมารู้ไว้นะวิลูก ว่าแม่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก เป็นความตั้งใจของแม่ที่จะบวช ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้จงสำเร็จขอให้น้องวิกลับมาเร็วๆนะวิ พี่รักหนูนะ ยังหวังปาฏิหาริย์ แฮชแท็กวิรดาวงศ์เทวัญ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีกำลังใจจากคนดังในวงการ และก็ในวงการเพลงลูกทุ่งเข้ามาส่งกำลังใจด้วยความเป็นห่วง และให้กำลังใจวิรดาวงศ์เทวัญ ให้แข็งแรงฟื้นตัวได้เร็ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกุ้งสุทธิราชก็ได้โพสต์แจ้งข่าวอัปเดตอาการของน้องวิ ถึงแฟนๆวงเทวัญทุกคนนะครับ อยากแจ้งให้ทราบว่า เนื่องจากตอนนี้น้องวิกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว กุ้งและครอบครัวอยากจะบอกกับแฟนๆทุกคนได้ทราบตรงกันและขอกำลังใจให้น้องวิ จากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคน ทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับ อาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคนเนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลา และระยะให้เราได้มีสมาธิให้กำลังใจน้อง และการรักษาตัวในครั้งนี้ ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิ กลับมาด้วยเถิด ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้งด้วยเถิด นางฟ้าแห่งวงเทวัญ รักน้องสุดหัวใจสองพี่น้องวงเทวัญ คิดถึงรอยยิ้มนี้ที่สุดกลับมายิ้มเร็วๆนะน้องพี่ อัปเดตอาการล่าสุดตอนนี้ น้องวิยังคงทรงๆไม่รู้สึกตัว ขอแจ้งว่าตอนนี้ขออนุญาตงดเยี่ยมนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้น้องจากแฟนๆคนที่รักน้องทุกคน ซึ้งใจที่สุดครับ